เกิดหยังขึ้นกับราคามันสำปะหลังอยู่เขตนี้เมืองนี้เพิ่นรับซื้อราคาบ่สูง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาอัปเดตราคามันสำปะหลัง ว่าเพิ่นรับซื้อราคาเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วก็ราคาทางบ้านพี่น้องเดะราคาเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้ ทางลานมันบ้านของพี่น้องแล้วก็เมืองของพี่น้องหั้น ลานมันเพิ่นรับซื้อราคาเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้ อ่า พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์ อ่า ใต้คลิปได้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันว่าลานมันของพี่น้องหั้นซื้อราคาเท่าใดแล้ว ส่วนทางบ้านของ BaoMong หั้นเพิ่นรับซื้อราคา อ่า มันดิบหรือว่ามันหัวหั้นแหละ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย กีบเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ส่วนราคามันแห้งหรือว่ามันเส้นหั้นเพิ่นจะซื้ออยู่ราคา สี่พันสามร้อย หา สี่พันห้าร้อย เนาะ เพิ่นจะซื้ออยู่ประมาณนี้ ถ้าว่าเปรียบเทียบราคามันใส่เงินบาทไทยก็จะตกอยู่ประมาณ อ่า สองบาทสามสิบหาสองบาทสี่สิบเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะตกอยู่ประมาณนั้น ถือว่าปีนี้ราคาบ่ร้อนแรงปานใดเนาะ เพิ่นรับซื้อก็ได้ เพิ่นรับซื้อราคาบ่สูงปานใด เทียบใส่ปีกายก็บ่หลุดลื่นกันปานใดเนาะพี่น้อง ปีกายก็จะตกอยู่ อ่า พันสามหาพันหกเนาะเพิ่นซื้อ ปีนี้เพิ่นรับซื้อก็พันห้าหาพันหก เพิ่นรับซื้อประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้BaoMongก็ได้ถ่ายเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ธันวาเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าลงคลิปช้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สำหรับราคามันปีนี้ ส่วนตัวBaoMongคิดว่าบ่สูงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ BaoMongลุ้นว่าปีนี้ราคาจะสูงกว่านี้ แต่ว่าราคาที่เพิ่นให้ก็บ่สูงปานใด แล้วก็มาเปรียบเทียบใส่ อ่า ต้นทุนการผลิตของเราก็เพิ่มขึ้น บ่ว่าจะเป็นค่าไถ อ่า ค่าเช่า ค่าลำมัน ค่าลักหัวลักฮาว แล้วเราเฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่มขึ้น สำหรับมือใหม่ที่เฮ็ดสวนใหม่ อ่า ในปีนี้ก็ใช้ต้นทุนหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นค่าลำมันที่สูงขึ้น แล้วก็ค่าเช่า แล้วก็ค่าไถ ค่าลักหัวลักฮาว ก็เพิ่มขึ้น ก็จะเฮ็ดให้พี่น้องมือใหม่ที่เฮ็ดสวนหว่างปีกายนี้ ก็อาจจะได้กำไรบ่หลาย หรือว่าอาจสิอยู่ทุน หรือว่าอาจสิขาดทุนเนาะพี่น้องเนาะ BaoMong ก็อยากฝากถึงพี่น้องมือใหม่ที่กำลังสิตัดสินใจเฮ็ดสวน อ่า ในปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ควรสิตัดสินใจให้ดีว่า อ่า มาคิดเบิ่งว่าค่าลำมันปีนี้อาจจะสูงขึ้น แล้วก็ค่าไถ ค่าละขัวละคาว บ่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ย ค่ายา แล้วก็ค่าเช่าอาจจะเพิ่มขึ้น แล้วก็มาบวกใส่ราคามันปัจจุบันนี้ก็บ่สูงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องมือใหม่กำลังสิเฮ็ดหั้นควรสิตัดสินใจให้ดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สำหรับBaoMong เองก็เป็นผู้หนึ่งที่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นชาวไร่ชาวสวนที่ปลูกมันสำปะหลังคือกัน อ่า ถึงว่าลานมันเพิ่นสิรับซื้อราคาสูงหรือว่าบ่สูงก็ เราก็จำเป็นต้องขายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเรา BaoMong ก็ได้เฮ็ดมาสามสี่ปีแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้BaoMong เองก็ได้ใช้ต้นทุนที่สูงคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ถึงว่าราคาปีนี้สิดีหรือว่าบ่ดีก็จำเป็นต้องได้ขายเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเรา ถึงว่าสิได้กำไรบ่หลายหรือว่า อ่า อยู่ทุนก็จำเป็นต้องขายแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังอยู่ฝั่งไทยเด ราคาเป็นจั่งใด ราคาดีบ่ อ่า ก็สามารถคอมเมนต์บอกBaoMong ได้เด้อพี่น้องเด้อว่าราคาทางฝั่งไทยหั้นเป็นจั่งใด ราคาดีบ่หรือว่าบ่ดี หรือว่าส่ำกันกับบ้านBaoMong บ่ อ่า ผู้ที่มาเบิ่งคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ BaoMong ก็อยากรู้คือกัน ส่วนทางบ้านBaoMong นี่เพิ่นรับซื้ออยู่ประมาณ อ่า สองบาทสามสิบหาสองบาทสี่สิบเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทางฝั่งไทยเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกราคาของบ้านพี่น้องแหน่เด้อว่าราคาเป็นจั่งใด เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีสาระอิหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ BaoMong มาอัปเดตราคามัน อ่า สำปะหลังที่บ้านBaoMong ว่าเป็นจั่งใด อ่า ส่วนราคามันสำปะหลังที่บ้านของพี่น้อง เมืองของพี่น้องเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์บอกBaoMong ได้เด้อพี่น้องเด้อ BaoMong ก็อยากรู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าราคาบ้านของพี่น้องหั้นเป็นจั่งใด สูงกว่าBaoMong บ่หรือว่า อ่า ต่ำกว่าลานมันของบ้านBaoMong บ่ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว BaoMong ก็ขอฝากช่องน้อยๆของBaoMong แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจให้BaoMong แหน่ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้BaoMong แหน่ สำหรับคลิปนี้BaoMong ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง